สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะสอนรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษาหนึ่ง เรื่องลักษณะ หน้าที่และการดูแล รักษา อวัยวะภายในช่องปาก รหัสวิชาพ11101ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ครูผู้สอน นายเอกพงศ์สุวรรณวงศ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายลักษณะและหน้าที่ ของอวัยวะในช่องปาก 2. ดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะในช่องปากอย่างถูกวิธี 3. ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลรักษาปากและลิ้นอย่างถูกวิธี เรามาทบทวนความรู้เดิมในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะครับนักเรียน ชั่วโมงที่แล้วเรื่องแขนและขานะครับ แขนและขาเป็นอวัยวะที่ยื่นออกจากลำตัว แขนและขามีอย่างละสองข้าง สามารถขยับได้ ทำให้เคลื่อนไหวร่างกายทำกิจกรรมต่างๆและควรทำความสะอาดแขนและขาอยู่เป็นประจำเพื่อ ให้ร่างกายสะอาด นะครับ และปลอดโรค นะครับนักเรียนเรามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตอบคำถาม กันนิดหนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนสามารถ สร้างอุปกรณ์วิเศษได้หนึ่งอย่าง นักเรียนจะสร้างอุปกรณ์วิเศษอะไร เพื่อช่วยดูแลรักษาอวัยวะภายในช่องปากครับ แต่ละคนก็มีหลายความคิด ที่อยากจะ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอานะครับเรามาดูว่ามีใครตอบตรงกันบ้างนะครับ เครื่องดูดเศษอาหาร นะครับหลายคนอาจจะ ต่างจากนี้ก็ได้นะครับนักเรียน เอามาดู เนื้อเพลงนะครับ เนื้อเพลงแล้วก็เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะครับเนื้อเพลงนี้เป็นของคุณหญิงเบญจาแสงมะลิ นะครับ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสิ วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน นะครับนักเรียนจำเนื้อหาเพลงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ตอบคำถามกันนะครับ จากเพลงนี้มีอวัยวะที่สำคัญ คืออวัยวะใดครับนักเรียน ฟันนะครับ จากเพลง เราควรดูแลรักษาฟันอย่างไรครับ ควรแปรงฟันทุกวัน วันละ2 ครั้ง เราควรแปรงฟันวันละกี่ครั้งครับนักเรียน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง การแปรงฟันอย่างถูกวิธีจะส่งผลต่อตนเองอย่างไรครับ ฟันเราก็ทำไมครับสะอาด แข็งแรง การแปรงฟันเป็นการดูแลรักษาอวัยวะในช่องปากส่วนใดบ้างครับ ในช่องปากก็จะมีปากฟันลิ้นและก็เหงือกนะครับ มาดูเรื่องฟันกันนะครับ ฟันมีลักษณะเป็นซี่สีขาว เรียงกันอยู่ภายในช่องปาก ครับนี่เป็นรูปภาพฟันนะครับใสสะอาดปิ๊งปิ๊งเลยนักเรียน หน้าที่ของฟัน ทำอะไรได้บ้างครับช่วยในการออกเสียง บดเคี้ยวอาหาร รักษารูปหน้าให้สวยงาม ต่อไปมาเรื่องของเหงือกนะครับ มีลักษณะเป็นเนื้อสีชมพู หน้าที่ของเหงือกครับก็คือ ห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่ ยึดเกาะรากฟัน ต่อไปปากนะครับ มีลักษณะเป็นเนื้อสีแดงอมชมพู เรามาดูว่าหน้าที่ของปากมีหน้าที่กันอย่างไรบ้าง ห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่ รับอาหารเข้าสู่ร่างกาย ช่วยในการออกเสียง เป็นส่วนประกอบของใบหน้าให้ดูสวยงาม นี่คือหน้าที่ของปากนะครับนักเรียน มาดูเรื่องของลิ้นนะครับ ลิ้นมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในช่องปากมีสีแดงอมชมพู หน้าที่ของลิ้นทำอะไรได้บ้างครับนักเรียน รับรสอาหาร ทำให้พูดชัดเจน คลุกเคล้าอาหาร ดันอาหารเข้าสู่ลำคอ นี่เป็นหน้าที่ของลิ้นนะครับนักเรียน ต่อไปการดูแล รักษาอวัยวะในช่องปาก หนึ่ง แปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะครับคือก่อนเข้านอน และก็หลังตื่นนอนตอนเช้านะครับ ทุกครั้งที่แปรงฟันจะต้องแปรงให้ถูกวิธี 2หลังรับประทานอาหารควรแปรงฟัน หรือบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดทุกครั้ง 3อย่าใช้ไม้จิ้มฟันแคะฟัน เรามาดูขั้นตอนการแปรงฟันที่ถูกต้องนะครับ หนึ่งนะครับฟันบนเนี่ยใช้ขนแปรงปัดจากบนลงล่างนะครับปัดจากบนแล้วก็ลงด้านล่างนะครับนักเรียน 2ฟันล่างใช้ขนแปรงปัดจากล่างขึ้นบนนะครับปัดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ 3ฟันกรามใช้ขนแปรงถูไปมานะครับฟันกรามใช้ขนแปรงถูไปมานะครับนักเรียน 4ฟันหน้าใช้ขนแปรงปัดจากบนลงล่าง นะครับเมื่อกี้เป็นขั้นตอนการแปรงฟันนะครับทีนี้นักเรียนเรามาร่วมกันสรุป เนื้อหานะครับ เพราะฉะนั้นปากมีลักษณะเป็นเนื้อสีแดงอมชมพูประกบกัน ใช้ในการรับประทานอาหารและการพูดคุย และอวัยวะในช่องปากมีหลายอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกัน ดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญ และควรทราบถึงลักษณะหน้าที่และการดูแลรักษาอวัยวะ ในช่องปากอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆ ทีนี้นะครับให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน สุขศึกษาและพละศึกษา หน้าที่ 22 ถึง 25 นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำให้งานด้วยนะครับ สำหรับ บทเรียนนี้นะครับคุณครูก็ ขอจบการนำเสนอบทเรียนนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ